สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัย คุ้มทิศ วันนี้จะมาอ่านวงจรระบบไฟหน้าแบบไม่ใช้หลอด HID กันนะครับ เริ่มจากไฟต่ำก่อนนะครับ กระแสไฟจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ 10 แอมป์ เข้าผ่านสายไฟเส้นสีดำ เข้าปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีดำ เข้าที่หลอดไฟต่ำ ออกมาเป็นสายไฟเส้นสีน้ำเงิน เข้าปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 2 ออกมาเป็นสายไฟสองเส้น เส้นสีน้ำเงิน เส้นแรกเข้าปลั๊กต่อร่วม เส้นที่ 2 เป็นสายไฟเส้นสีน้ำเงิน เข้าปลั๊ก 4B ขั้ว 35 ออกมาปลั๊ก 4J ขั้วที่ 3 ออกมาสายไฟเส้นสีเหลือง เข้าขั้วที่ 6 ของ D43 จังก์ชันคอนเนคเตอร์ ออกมาขั้วที่ 1 ออกมาเป็นสายไฟขั้วสีฟ้าอ่อน เส้นสีฟ้าอ่อน เข้าที่ขั้ว HL ของสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำ และหลอดไฟอีกข้างหนึ่ง กระแสไฟบวกจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ 10 แอมป์ เป็นสายไฟเส้นสีเทา เข้าที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6 ออกมาเป็นสายไฟเส้นสีเทา เข้าที่หลอดไฟต่ำ ออกมาเป็นสายไฟสีเขียว เข้าปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 5 ออกมาเป็นสายไฟสองเส้น เป็นสายไฟเส้นสีม่วง เส้นแรกเข้าที่ปลั๊กต่อร่วมครับ แล้วก็สายไฟเส้นสีม่วง เข้าที่ปลั๊ก 4B และมายังปลั๊ก 4J ขั้วที่ 3 เข้าที่ D43 จังก์ชันคอนเนคเตอร์ เป็นสายไฟเส้นสีที่เหลืองครับ ออกมาขั้วที่ 1 เป็นสายไฟเส้นสีฟ้าอ่อน เข้าที่ขั้ว HL ขั้ว HL เชื่อมต่อกับขั้ว H มายังลิงก์ control switch นะครับ และมายังขั้ว ED ลงกาวครบวงจร ทำให้หลอดไฟต่ำติดนะครับ และมาหลอดไฟสูง กระแสไฟจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ 10 แอมป์ ผ่านสายไฟเส้นสีดำ เข้าปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 3 มาสายไฟเส้นสีดำ มายังหลอดไฟสูง ออกมาเป็นสายไฟสีเขียว เข้าปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 7 ออกมาเป็นสายไฟสีเขียว เข้า ปลั๊ก 4B ขั้ว34 และมายังปลั๊ก 4J ขั้วที่ 4 ออกมาเป็นสายไฟเส้นสีชมพู และเข้ามายังขั้ว HU ส่วนหลอดไฟข้างนะครับ กระแสไฟจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์10 แอมป์ มายังสายไฟเส้นสีเทา เข้าปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6 มาสายไฟเส้นสีเทา เข้าหลอดไฟสูง และออกมาเป็นสายไฟเส้นสีน้ำตาล เข้าที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 4 ออกมาเป็นสายไฟเส้นสีน้ำตาล เข้าที่ ปลั๊ก 4B และ มายังปลั๊ก 4J ขั้วที่ 4 กระแสไฟ เข้าที่ ขั้ว HU และ ลงกาว ทำให้หลอดไฟสูงติดนะครับ พร้อมกับ กระแสไฟไหลมาที่หลอดไฟแสดงไฟสูง ออกมาเป็นสายไฟเส้นสีเทา มายังปลั๊ก AD3 ออกมาเป็นสายไฟ2เส้น เส้นแรก เป็นสายไฟเส้นสีเทา มาที่ ข้อต่อร่วม และมารอที่ข้อที่ 5 ของรีเลย์ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายไฟเส้นสีเทา มายังขั้วที่ 2 ของรีเลย์ผ่านขดลวด และมายัง ขั้ว 4B ขอโทษครับปลั๊ก 4B และมายังปลั๊ก 4J ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีเหลือง และเข้าขั้วที่ 6 ของ DC3 junction connector และออกจาก ขั้วที่ 1 ของ junction connector เป็นสายไฟเส้นสีฟ้า เข้าที่ ขั้ว HL และผ่านมายังขั้ว H ของลิงก์ control ลงกาวครบวงจรทำให้ดึงหน้าคอนแทคปิด ทำให้ลงกาว ทำให้หลอดไฟแสดงไฟสูงติด พร้อมกับหลอดไฟสูง